ครับ สวัสดีครับ ที่นี่รายการ SAKA SME Sharing ใน อี พี นี้เรามาพร้อมกับคำถามที่ว่าเจ้าของโครงการคาดหวังอะไรจากช่าง ใน อี พี นี้นะครับ เราต้องการให้ช่างนั้นสมมุติตัวเองว่าถ้าตัวเองเป็น Product เราจะทำอย่างไรให้ช่างนั้นสามารถนำเสนอผลงานฝีมือตัวเองได้ดังที่เจ้าของโครงการคาดหวัง แนวทางสำคัญถ้าสมมุติว่าช่างเป็น ตัวผลิตภัณฑ์เอง เราจะทำอย่างไรให้ช่างนั้นสามารถถ่ายทอดแนวทาง ถ่ายทอดจิตวิญญาณผลงานความเป็นช่างออกมาให้เจ้าของโครงการได้สัมผัส สี่ตัวสำคัญหลักๆเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของคุณค่า วันนี้ช่างเองนั้นสามารถทำงานสร้างคุณค่าที่แท้จริงให้เจ้าของโครงการได้หรือไม่ เจ้าของโครงการนั้นมีความคาดหวังมีการสังเกตอยู่ว่าถ้าช่างที่เข้าไปปฏิบัติงานแล้วสามารถบริหารจัดการหน้างานของตัวเองนั้นให้เกิดความสะอาดสะดวก มีการทำงานแล้วสร้างความเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยให้กับเจ้าของโครงการ อันนี้คือสิ่งที่เจ้าของโครงการหลายท่านคาดหวังนะครับ เรามาดูต่อนะครับ ข้อที่สองก็คือในเรื่องของรูปลักษณ์ วิธีการทำงานที่ดีนั้นจะต้องมีรูปลักษณ์วิธีการควบคุมงาน รูปแบบสไตล์การเข้าออกงาน หรือการส่งมอบงานนั้นค่อนข้างมีสไตล์ของตัวช่างเอง อย่างเช่นว่า วันนี้ถ้าเวลาที่ช่างจะก่ออิฐฉาบปูนหรือเวลาเข้าแบบแล้ว รูปแบบของการทำงานในหน้างานนั้น จะทำอย่างไรให้เจ้าของโครงการรู้สึกว่ามองแล้วเออช่างคนนี้ทำงานเป็นระบบเป็นระเบียบ แล้วก็มีความมาตรฐานของการเข้าแบบไม้ การเข้าแบบเหล็ก การยึด การตั้งไม้ค้ำยัน กระบวนการต่างๆเหล่านี้เราจะทำอย่างไรให้รูปลักษณ์วิธีการทำงานของเรานั้น smooth ต่อเจ้าของโครงการนะฮะ ประเด็นต่อไปข้อที่สามก็คือเรื่องของคุณภาพ คุณภาพเป็นสิ่งสำคัญมากที่ตัวช่างเองนั้นควรจะต้อง ส่งมอบคุณค่าที่แท้จริงให้กับเจ้าของโครงการ อย่างเช่นว่าวันนี้เจ้าของโครงการนั้นมีความคาดหวังว่าช่างเองควรจะต้องก่อฉาบให้เรียบร้อย มีงานทำของโครงสร้างเข้าแบบ มีการตั้งระดับพื้นระดับบ้านนั้น สมมุติว่าเจ้าของโครงการต้องการที่ความสูงพื้นของตัวบ้านนั้นจะต้องสูงกว่าถนน สิบห้า เซน เจ้าของโครงการนั้นมีความคาดหวังแบบนี้ แล้วช่างสามารถตอบสนองต่อกระบวนการที่เจ้าของโครงการคาดหวังได้ อันนั้น เราเรียกว่าคุณภาพ คุณภาพงานที่แท้จริงที่เจ้าของโครงการนั้นคาดหวังแล้วช่างสามารถมอบความคาดหวังเจ้าของโครงการได้ ข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายก็คือในเรื่องของการรับประกัน ช่างที่ดีนะครับ วันนี้เรามาดูต่อว่า การรับประกันที่ดีนั้นอย่ารอให้กระบวนการทำงานเสร็จขั้นตอนแล้วเราถึงจะบอกว่ารับประกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าช่างมองเห็นว่าเฮ้ยสมมติว่าหน้างานนี้นะครับเรากำลังก่ออิฐฉาบปูนขึ้นมา แล้วเผอิญกำแพงที่เราก่ออิฐไว้เนี่ยมันเป็นกำแพงที่ไม่ได้ดิ่ง มันล้มโยไปทางข้างหน้าหรือโยไปข้างหลัง ก็ทำให้กำแพงนั้นไม่ได้ดิ่งได้ฉาก ด้วยความเป็นสปิริตของช่างเองนั้นควรจะต้องปรับปรุงแก้ไข หรือทำรับประกันในผลงานของตัวเองนั้นให้ดีขึ้นโดยที่ไม่ต้องรอให้เจ้าของโครงการนั้นเข้ามาตำหนิหรือเข้ามา audit เรา อันนี้คือ สี่ ข้อสำคัญนะครับ ที่วันนี้เราอยากให้ช่างหลายๆคนนั้น มอบสิ่งที่เจ้าของโครงการคาดหวัง ใน อี พี นี้นะครับ SAKA SME Sharing ถ้าทุกท่านมองว่า อี พี นี้มีประโยชน์ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ